วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกับ trailer ซึ่งเรื่องที่เราจะมาดู trailer พร้อมๆกันในคลิปนี้คือ The Exorcist ครับ
It's a job. Coming to me off the back of somebody else's tragedy.
เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะดู reaction ไปก่อนรอบแรกนะแล้วก็เราจะวนกลับมาพูดถึงว่าเราเจออะไรบ้างใน trailer ตัวนี้แล้วเขาจะไปในทิศทางไหนโอเคไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หูฟังนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะตีกับไมค์ขออนุญาตใส่หูฟังแป๊บหนึ่งเพื่อความ jump scare หรือมี jump scare ป่าวะโอเคนะ3 2 1เริ่มครับ มงกฎเมเจอร์
Forgive me, Father.
The Exorcist
You said
ในธีมแบบ city เหรอ
it's a job.
ไม้กางเขน
Coming to me off the back of somebody else's tragedy.
การโศกนาฏกรรม คนก่อน โอ้ เล่นไทโปได้ดี
Bad, huh?
กล้องถ่าย
So what's with the sage? Have you forgotten what kind of movie we're making?
อู้หนังซ้อนหนังว่ะ
Lord have mercy.
หนังซ้อนหนัง
All kinds of messed up stuff happened when they were making movies like The Omen or The Exorcist.
เกิดอะไรบางอย่างตอนทำหนัง
And the guy your dad replaced? Everything's cursed.
อุ้ย โปสเตอร์ดูแบบ <laughs> โปสเตอร์แอบจำนิดนึงนะ
With my father's voice.
จำเงียบนั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าตกใจจริงอันนี้ เมื่อไหร่ที่หนังผีเงียบ
So you're blacking out again? What is it this time?
เมื่อกี้คือเสียงของไวโอลินแบบสครัช
He's off his meds. He's erratic.
ดูใช้ยา
Father, what do we
ไม่มีชีวภาพเข้าไปต่อต้านนะ
I was saved.
น่าจะเล่นเรื่องนี้ไม้กางเขน อีกอะ
Didn't believe
ไม้กางเขนรัวๆ
that it could happen again.
Can he be saved?
อันนี้แบบบาทหลวงจริงๆมาดูในกอง และอันนี้ก็ของจริงด้วย
He's not worth saving.
แล้วเดือของจริง
I know you're afraid.
Me too.
อ้าว พ่อเองก็กลัว
It's all right to be afraid. Have faith. He will protect his children.
โอ้
When it happens, run.
The Exorcist เขาชอบเล่นแบบเทคเต็มๆนะ 20 มิถุนายนครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ฉากแต่ละฉากว่าเราเจออะไรบ้างใน trailer ตัวเนี้ยผมอยากจะให้ทุกคนรู้เรื่องย่อก่อนว่ามันเป็นไปมาไงเว้ย คือเรื่องย่อมันคือแอนโทนีมิลเลอร์นักแสดงหนุ่มใหญ่ที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนนะเขาเห็นโอกาสที่จะได้กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งด้วยการรับบทนำเป็นบาทหลวงในภาพยนตร์สยองขวัญด้วยการไล่ผีนั่นเองก็คือใน trailer เมื่อกี้ที่เราเห็นแบบถือแม่งเขียนว่าว่าอยู่ไงนะเมื่อเกิดเหตุการณ์สยองขึ้นบทของเขากลายเป็นฝันร้ายครับเมื่อผู้กำกับเนี่ยที่เล่นโดยอาดัมโกรดเบิร์กเนี่ยต้องการความสมจริงจากหนังเนี่ยขั้นสุดเลยเหมือนทำให้เขาแบบอินกับ character แบบทำให้เขาขายหน้าเว้ยกลั่นแกล้งให้อับอายคนในกองบีบจนให้แอนโทนีต้องกลับไปหาด้านมืดของเขาอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนแบบผิดหวังกับบทบาทที่ตัวเองได้รับมาแบบแทนที่ตัวเองจะดังแต่ว่าเป็นที่อับอายคนในกองแทนนะแต่ผมคิดว่านะมันมีอะไรบางอย่างที่มันน่าจะน่าขนลุกมากกว่าพล็อตเรื่องเมื่อกี้คือพล็อตเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งซึ่งมันมี background ที่น่าขนลุกมาหนึ่งนะคนเขียนบทจะมี2คนนะคือ M.A. Fortin กับโจชัวจอห์นมิลเลอร์ครับซึ่งจอห์นมิลเลอร์เนี่ยเขาเขียนบทแล้วก็กำกับนะทีนี้พ่อของโจชัวมิลเลอร์เนี่ยคือเจสันมิลเลอร์ครับผู้เขียนบทให้กับ The Exorcist ฉบับคลาสสิกตอนปี 1973 เลยทีนี้ลูกเนี่ยมาเขียนบทแทนเพราะมีแรงบันดาลใจมาจากพ่อพ่อเขาอะตอนเขียนบทให้กับ The Exorcist ในช่วงแบบปี 73 นะเขาเล่าว่าตอนถ่ายทำ The Exorcist ในปี 73 อะคือมันโคตรจะน่ากลัวเลยเว้ยเจสันเนี่ยเล่าให้ลูกฟังหมดเลยนะว่าตอนการถ่ายทำหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเฮี้ยนขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นเหตุอัคคีภัยไฟไหม้ปริศนาที่เกิดขึ้นตลอดการถ่ายทำการบาดเจ็บสาหัสบางคนแบบถึงขั้นพิการเลยนะซึ่งมันมีวิดีโอเบื้องหลังตัวหนึ่งไว้ที่แบบพ่อของจอเล่าให้ฟังว่าจู่ๆเนี่ยเดินอยู่ริมถนนเนี่ยคือมีบาทหลวงอะบาทหลวงไม่ได้อยู่ในกองนะบาทหลวงแบบอยู่ปกติเลยแบบแค่เดินสวนกันริมฟุตบาทเนี่ยบาทหลวงกันทักเมื่อเราเผยโฉมหน้าปีศาจเนี่ยมันจะจ้องเอาคืนอย่างสาสมซึ่งวันนั้นเนี่ยเจสันไม่มีคิวถ่ายด้วยซ้ำแบบเป็นเดินปกติเลยแบบบาทหลวงคนนี้ไม่ได้เดินผ่านกองถ่ายนะครับเป็นเดินปกติเลยเหมือนชีวิตประจำวันทั่วไปอ่ะแต่ว่าโดนทักแบบนี้ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ดาราดังที่คุ้นหน้าก็คือเป็นแค่คนเขียนบทเขาไม่ได้ออกหน้ากล้องแล้วแบบบาทหลวงทักแบบนี้แบบกำลังทำหนังปีศาจอยู่เผยโฉมหน้าปีศาจมันจ้องจะเอาคืนนั่นเองซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันคือกลายเป็นตำนานแล้วก็เป็นหนังต้องสาปของ The Exorcist เลยแล้วก็ลูกเนี่ยอย่างโจชัวจอห์นมิลเลอร์เนี่ยเขาก็หยิบพล็อตเรื่อง inspiration จากพ่อเขาเนี่ยมาทำหนังนี้ที่เป็นหนังซ้อนหนังนั่นเองนะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเจออะไรบ้างใน trailer ตัวนี้นะเรื่องของ visual art ต่างๆหรือว่าเรื่องทิศทางในเรื่องอะไรพวกนี้ว่าเขาจะไปทางไหนนะเริ่มมาคือเราเห็นสภาพเมืองซึ่งผมคิดว่ามันเป็นช็อตที่ผมคาดไม่ถึงเหมือนกันนะเพราะว่าความเป็น The Exorcist แบบมันเราไม่ค่อยเห็นแบบสภาพเมืองเขาจะแบบมีนิวยอร์กอะไรเงี้ยก็คือเป็นช็อตที่คาดไม่ถึงประมาณนึงว่ามันจะได้ไม่เห็นแบบสภาพเมืองใน The Exorcist แต่ว่ามันเหมือนแบบหนัง Scream ในยุคใหม่ๆอ่ะอันนี้เป็นจุดแรกที่แบบผมคาดไม่ถึงนะต่อมาเหมือนเขาจะค่อยๆคลายออกมาว่าแบบเนี่ยรถไฟการใช้ชีวิตประจำวันคือมันคือยุคนี้เลยแล้วก็อันนี้คือที่เห็นชัดคือไม้กางเขนป่ะมันเป็น shadow แบบภาพไปที่หน้าพอดีน่าจะตั้งใจนะน่าจะตั้งใจมาก เพราะแบบไม่รู้ได้มาดูจงใจเกินไปอ่ะแบบว่ามันแบบมันจุดตรงจมูกพอดีเลยจุดตัดของเงาที่หน้าต่างอ่ะคิดว่าใช่นะแล้วก็รู้สึกว่าพอเรื่องนี้คือแบบเป็นนักแสดงใช่ไหมแล้วก็ต้องไปแสดงในฉากหรือว่าแบบหนังซ้อนหนังอะไรเงี้ยมันเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาเนี่ยพอได้มาคือเข้ากองถ่ายอันนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่แบบเชดเคเขาเล่นหนังซ้อนหนังเลยเหรอวะคือเขาจะเอาแบบว่าแบบเป็น modern horror เลยคืออาจจะให้เราลืมแบบหมายถึงว่าลืม mood ความรู้สึกต่างๆของ The Exorcist ในสมัยก่อนๆมาหรือว่าในภาคก่อนๆอะไรวันที่แบบมันไม่ใช่หนังผีเข้าจ๋าๆเลยมันมีความล้ำยุคล้ำสมัยอยู่คืออ่ะมีเมืองเราเห็นเมืองเราเห็นฉากกองถ่ายที่แบบโอ้โหมันการ setting ฉากถ่ายฮอลลีวูดที่มันแบบเยอะมากนะอ่ะเดินเข้ามาในกองก็ไม่เร็วเลยใช่ไหมมันมาดูพออ่ะฉากนี้ก็แบบเป็นฉากนักแสดงเห็นนักแสดงใช่ไหมแล้วก็เรากำลังถ่ายหนังแนวไหนคือหนังแนวสยองขวัญอ่ะมีการแบบนั่งแสดงแบบผีเข้าใช่ไหมคิดว่าเนื้อเรื่องน่าจะไปแบบจู่ๆแบบมาแสดงเฉยๆเว้ยแต่ว่าเหมือนแบบมีอะไรบางอย่างเข้าสิงกันนะเนี่ยมันก็เกิดเรื่องราวขึ้นเรื่อยๆในกองนี้อันนี้คือไอ้เนี้ยอันเนี้ยผมคิดว่าเขาใส่ซีนนี้มาก็เพื่อให้เรารู้ว่าเทคโนโลยีในการถ่ายทำเนี่ยในกองเนี้ยมันไม่ใช่หนังสมัยก่อนนะเว้ยมันเป็นหนังที่แบบเนี่ยมันคือสมัยใหม่ที่แบบมีการบังคับรีโมทคอนโทรลในการ setting prop ที่มันแบบโคตรจะแบบ <laughs> ล้ำยุคมากๆอ่ะเนี่ยดูเหงือกดูฟันดิใช่ไหมมันสมจริงใช่ไหมเขาต้องการให้เราลืมเรื่องของ mood ต่างๆใน The Exorcist สมัยก่อนปะวะคิดว่าน่าจะเป็นแบบอรรถรสใหม่ๆรสชาติใหม่ๆของ The Exorcist อะผมคิดว่านะเนี่ยเป็นคนที่พ่อมาเล่นแทนอ่ะไม่ถูกสาปผมว่าในคนในกองจะมีคนตายอะมันน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็อันเนี้ยที่ผมบอกว่ามันเป็นการ jump scare เล็กผมคิดว่าคือมันตัดฉับมาที่ช็อตนี้นะแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ย <laughs> มันดูเด่นกับปกติหรือว่าเขาจะแฝงอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่าเป็นรูปใครรูปคนสมัยก่อนหรือเป็นตัวละครในภาคก่อนๆไม่น่าใช่มั้งแต่คือรู้สึกว่าแบบมันแบบเนี่ยโป๊ะมาเนี่ยเห็นเลยแล้วเรารู้สึกแบบไอ้ก้อนนี่คือแบบมันปึ้งขึ้นมาผมคิดว่าน่าจะประมาณ1วิถึง2วิสมองเราถึงจะ generate ว่าอ๋อมันคือรูปอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการ jump scare เลยเพราะว่าสมองเราดีเลยเว้ยแล้วแบบอ๋อมีคนนอนอยู่นี่พอเจอคนนอนอยู่นี่คือเราก็ไปเปรียบเทียบสเกลไปอ๋อนี่มันคือห้องนอนอ๋อนี่มันคือโปสเตอร์ที่มันใหญ่ประมาณ1คนเลยดูตัวใหญ่อะไรประมาณเนี้ยแต่พอไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยใช่ไหมอันนี้เป็นจุดที่แสดงถึงความผิดปกติแรกใช่ไหมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นหลังที่เขาไปเล่นหนังมาแล้วประมาณหนึ่งแล้วมันมีอะไรแปลกๆในกองแล้วก็เหมือนแบบจะดูผีโคงผีเข้าอะไรเงี้ยนะก็เลยเกิดรอยสีดำๆที่คอเป็นจ้ำๆ3จุดใช่ปะหรือว่ามันเป็นตัวทีอย่างนี้วะไม่แน่ใจว่าไม้กางเขนหรือเปล่าคือถ้ามองไม้กางเขนมันก็ได้นะแบบจุดเนี้ยเนี่ยซ้ายไปขวาแล้วก็มีล่างคือมันก็ลากแบบเป็นจุดตัดได้เป็นตัวทีอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะคิดมากไปเองมั้งไม่แน่ใจนะแต่ที่รู้คือก็มีรอยที่คอจริงนะโอเคไล่ต่อไปเรื่อยเริ่มหยอดสีแดงมาแบบสื่อถึงความเนื้อเรื่องที่มันแบบมันจะต้องผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆนะก่อนหน้านี้คือเราจะไม่ค่อยเห็นสีสดๆถูกหยอดอยู่ในฉากเลยนะเนี่ยคือเป็นสีแดงที่มันเด่นมากโอเคพ่อเป็นลมอีกแล้วเหรอเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่แบบเข้าสิงพ่ออะไรเงี้ยอุ้ย แล้วก็จะมีลงมีรอยเห็นไหมมันเกิดความผิดปกติขึ้นกับพ่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็ยาไม่ได้กินเลย จุดนี้ผมคิดว่าคือตัวยามันเป็น object ตัวแทนทางฝั่งวิทยาศาสตร์ แบบว่ามันคือความชีวภาพอะยาก็กินเข้าไปแล้วมันจะแก้ใช่ไหมทีนี้เขาบอกอ้าวพ่อไม่ได้กินยานี่หว่าอะไรกันแสดงว่ามีการต่อต้านทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เหมือนแบบรับทางไสยศาสตร์มากขึ้นแบบตามแบบพงผีเข้าอะไรเงี้ยไม่เอายาปฏิชีวนะไม่เอาแบบชีวภาพเข้าตัวเลยคือแบบโดนผีเข้าสิงแบบเต็มตัวแล้วนะนี่คือความแปลกที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าความเป็นวิทยาศาสตร์อะมันถูกห่างออกไปเว้ยเพราะว่าไม่กินยาได้แหละอ่ะเข้ามาคุ้มดีคุ้มร้ายเหมือนแบบเป็นไบโพล่าใช่ไหมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรเงี้ยและนี่คือสายตาที่เขามองลูกสาวหลังจากที่แบบมีความแบบผีเข้าแล้วอะไรเงี้ยผมคิดว่าใช่คือลุงแกเล่นดีมากนะคือคนเป็นพ่อไม่ควรจะมองลูกสาวด้วยสายตาแบบนี้ <laughs> เข้าใจปะแบบเหมือนแบบเป็นคนนอกแล้วเหมือนจะจ้องจะแดกอะไรประมาณเนี้ยอันนี้พอไหลไปเรื่อยเหมือนแบบคนเป็นลูกก็คือมาปรึกษาบาทหลวงที่แบบเป็นบาทหลวงอิสราเอลแบบบาทหลวงจริงๆอะไรเงี้ยว่าพ่อเขาน่ะเปลี่ยนไปรู้สึกแปลกๆเหมือนกันซึ่งบาทหลวงก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่ใช่ไหมแบบเฮ้ยนี่มันแบบเป็นเหตุการณ์ในสมัยก่อนหรือเปล่าว่าลองอ่านพระคัมภีร์ดูย้อนกลับไปอ่านเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเนี่ยมีการย้อน flashback เกิดมาว่าเรื่องราวในอดีตที่มันโหดร้ายมากเนี่ยมันจะกลับมาในยุคนี้นะประมาณนั้นและนี่คือเป็นฉากที่หลวงพ่อมาดูการแสดง <laughs> มาดูการแสดงซึ่งหลวงพ่อก็เป็นบาทหลวงจริงและนี่คือการแสดงจริงๆที่เจอในฉาก <laughs> ผมคิดว่าคนในกองก็จะแบบสีหน้าอุ้ย สีนี้มันดูเหมือนหัวลอยเลยหมายถึงว่าแบบมันน่ากลัวแบบหัวมัน flip แบบด้าน vertical <laughs> มันกดแบบถ้าเกิดว่าเป็น Photoshop คือ Control T คลิกขวาแล้ว vertical สลับลงมาคือแบบมันแนวตั้งเลยผมว่าคนในกองซีนนี้น่าจะแบบช็อกอยู่นะเอ้ยนี่มันนอกบทนี่มันนอกบทนี่หว่าอะไรประมาณนี้ป่ะแล้วแบบมันน่ากลัวมาก อ่ะแล้วลุงก็แบบเหมือนเริ่มออกมาแล้วว่านี่ไม่ใช่พ่อกูละนี่คือไม่ใช่พ่อกูแน่นอนพ่อรู้ว่าหนูกลัว พ่อเองก็กลัว <laughs> ผมว่าช็อตนี้ได้อยู่นะแต่ว่าทิศทางในเรื่องผมว่าเล่นกับความเป็นพ่อลูกพ่อลูกพ่อผีเข้าเขาจะเล่นดราม่าเรื่องพ่อลูกทีหลังปะวะไม่หรอกมั้งไม่ใช่แบบว่าแบบพ่อหายผีเข้าแล้วแบบขอโทษลูกดราม่าซึ้งตอนหลังผมว่าไม่น่าจะไป mood นะผมคิดว่าน่าจะไปสุดแบบว่าแบบเมื่อกี้คือจะฆ่าลูกสาวแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีการแก้ไขยังไงซึ่งหลวงพ่อได้บอกว่าพ่อเองก็กลัวเหมือนกันนะไม่รู้จะช่วยยังไงได้เหมือนกันนะแล้วก็ลุงที่เล่นคนนี้คือรัสเซลโครใช่ไหมซึ่งเขาเล่นอะไรนะ The Pope Exorcist ประก่อนใช่ไหมแล้วก็A Beautiful Mind ก็เล่นมั้งลุงแกเล่นดีมากนะสรุปคือเป็น modern horror ที่เขาอยากจะสลัดความเป็นผีเข้าผีเข้าใน The Exorcist สมัยก่อนมั้งที่แบบเป็นหนังซ้อนหนังแล้วก็เห็นสภาพเมืองเห็นความเทคโนโลยีในการถ่ายทำหนังฮอลลีวูดอะไรประมาณนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครชอบหนังแนวสยองขวัญหนังซ้อนหนังหรือว่า real ๆเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ต้องห้ามพลาดเลย20 มิถุนายนครับ The Exorcist นรกสิงสาปครับอย่าลืมไปดูนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูแล้วก็มาเมาส์กันใน IG ผมได้ <laughs> มีคนมาเมาส์แบบเรื่องก่อนอะเรื่อง The Stranger อะที่มีคนมาเมาส์เร็วไปหน่อยคือโอ้โทษทีนะคือแบบทัก IG มาแล้วแบบไล่แบบโอ้เวตอนจบเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันดีมากเลยอะไรอย่างงี้ น้องครับเรายังไม่ได้ดูอ้าวไหนพี่บอก day one อ๋อ day one ก็จริงแต่ว่าไปดูเย็นๆ <laughs> คือโดน spoil ไปคร่าวๆแล้วผมรู้ละเอาเป็นว่าสามารถมาพูดคุยกันได้ใน IG ผมนะหรือว่าในคอมมูสัมภเวสีกันได้ว่า The Exorcist นรกสิงสาปภาคนี้เป็นยังไงบ้างมารีวิวกันได้ในใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Reaction Trailer ตัวหน้าครับไปแล้วครับ